กระแส 2012 วันพลิกชะตาโลกกำลังเป็น Talk of the Town อยู่ในขณะนี้นะคะ ก็มีรายการโทรทัศน์หลายช่องเลยล่ะค่ะ ที่พูดกันถึงเรื่องนี้อยู่มากเลยนะคะ ว่าเสนอว่าเนี่ยเป็นเพียงแค่เรื่องที่เหลวไหลงมงาย บางก็บอกว่าเป็นแค่คำทำนายทางด้านโหราศาสตร์ บางก็บอกว่าเป็นเพียงความเชื่อ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ ทั้งคำทำนายของนอสตราดามุสวันสิ้นโลกปี 1999 หรือแม้กระทั่งปรากฏการณ์ Y2K ค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าหากทีวีรายการทีวีเหล่านี้นะคะ ได้หันไปมองข้อเท็จจริงทางด้านวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ ที่ได้มีการคาดการณ์ไว้ค่ะว่าจะเกิดขึ้นในปี 2012 ซึ่งก็คงจะรู้ว่าเรื่องนี้มีที่มาที่ไปค่ะ คุณดารินหอวัฒนกุล ทีมข่าวทีนิวส์ไปเกาะติดเรื่องนี้ในสกู๊ปข่าวมินิซีรีส์เรื่อง 2012 วันพลิกชะตาโลกตอนที่ 2 ค่ะ
13 มีนาคม ปีค.ศ. 1989 พายุสุริยะพุ่งเข้าจู่โจมสถานีจ่ายกระแสไฟฟ้าที่เมืองควิเบกประเทศแคนาดา ส่งผลให้ประชาชนกว่า 6 ล้านคนทั่วทั้งเมืองต้องตกอยู่ในความมืดมิด ไม่มีไฟฟ้าใช้ยาวนานถึง 9 ชั่วโมง ตุลาคมปีค.ศ. 2003 พายุสุริยะพุ่งกระทบดาวเทียมตรวจสภาพอากาศของประเทศญี่ปุ่นจนไม่สามารถใช้การได้ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่จินตนาการ ปรากฏการณ์พายุสุริยะคือการระเบิดของจุดมืด หรือบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าพื้นผิวทั่วไปบนดวงอาทิตย์ ที่ผ่านมายังไม่เคยสร้างผลกระทบต่อมนุษย์โดยตรง เพราะมีสนามแม่เหล็กแมกนีโตสเฟียร์เป็นเสมือนเกราะป้องกันโลกเอาไว้ จากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ขององค์กรสมุทรศาสตร์และบรรยากาศสหรัฐอเมริกา หรือโนอา มีการคำนวณว่าพายุสุริยะที่มีวัฏจักรการเกิดเฉลี่ยทุก 11 ปี จะครบวงรอบในปีค.ศ. 2012 นี้ ซึ่งจะนำไปสู่การเกิดพายุสุริยะครั้งรุนแรงกว่าที่ผ่านมา ตอกย้ำด้วยข้อมูลของศูนย์อุตุนิยมวิทยาดาวเทียมแห่งชาติจีน ว่าพายุสุริยะครั้งใหม่จะเริ่มต้นขึ้นในเดือนพฤษภาคม ปี 2012 และมีระดับรุนแรงสูงสุดในเดือนธันวาคม ปี 2012 เช่นกัน ซึ่งแดนอีเดน นักข่าววิทยาศาสตร์ได้ระบุไว้ในนิตยสารวิลโซนแมกกาซีน ว่าหากห้วงเวลาที่เกิดพายุสุริยะ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์เรียงตัวกันอยู่คนละฟากของดวงอาทิตย์แล้ว ปฏิกิริยาพายุสุริยะก็จะยิ่งทวีความรุนแรงถึงขีดสุด โดยมีการคำนวณว่าจังหวะเวลาที่ดาวพฤหัสและดาวเสาร์เรียงตัวในระนาบตรงข้ามกับดวงอาทิตย์นั้น จะตรงกับวันที่ 21 ธันวาคม 2012 นั่นเอง ซึ่งนี่ทำให้ผู้คนตื่นตระหนกกันมากยิ่งขึ้น เพราะวันเวลาดังกล่าวนั้นตรงกับการคำนวณวันสิ้นสุดยุคของปฏิทินโบราณของชาวมายา
แล้วถ้าเกิดขึ้นนี่มันจะเกิด ในจุดไหนของโลกบ้างคะหรือว่าจะเกิดแค่เฉพาะที่แคนาดาเหมือนที่เคยเกิด
ที่ผ่านมาส่วนใหญ่เกิดที่ขั้วโลก มีคนเตือนว่าประเทศที่อยู่ตามเส้นศูนย์สูตรแม่เหล็กเช่นประเทศไทยอาจจะมี เรื่องนี้เกิดขึ้น
นี่คือสิ่งที่กำลังสร้างความตื่นกลัวให้กับมวลมนุษยชาติเกี่ยวกับวันพลิกชะตาโลก 2012 เรื่องราวของพายุสุริยะที่ตรงกับปมปริศนาในปฏิทินมายา สัปดาห์หน้าเราจะไปเจาะลึกข้อเท็จจริงอีกเรื่องที่หลายคนกำลังหวาดวิตก น้ำท่วมโลกจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ดาริน หอวัฒนกุล ทีมข่าว ทีนิวส์ รายงาน